ครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ Redmi Note 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานนะครับ Google Play Store นะครับ สามารถเลือกแอป หรือว่าเกมที่เราชื่นชอบนะครับ โหลดนะครับ แล้วก็มาเล่นนะครับ บนตัว Redmi Note 4 นี้ได้เลยนะครับ ทางร้านของเรานะครับ Thai Superphone นะครับ จะทำการลงนะครับตัว Play Store นะครับ แล้วก็โปรแกรม Moracle นะครับ เห็นไหมฮะจะทำให้ สามารถอ่านไทยพิมพ์ไทยได้นะครับ ในเมนูต่างๆ ครบเลยนะครับเนี่ย Facebook Line WhatsApp Twitter ภาษาไทยหมดนะครับ เนี่ยแต่เอาแอปไหนก็กดดาวน์โหลดแล้วติดตั้งได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับแอปเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ อันนี้เรา test โดยการนี่ฮะฟังก์ชันการไลฟ์สดนะครับ หรือว่าแพร่ภาพสดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ตัวกล้องนะครับ สลับกล้องหน้าหลังได้เลยนะครับลำโพงไมค์ต่างๆ มีครบนะครับ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ใน Facebook ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนี่ฮะการกดถูกใจนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ดูได้หมดเลย นี่ก็เป็น เพจของทางร้านเรานะครับ Thai Superphone นี่นะครับ ก็กดถูกใจกดแชร์นะครับ เล่นวิดีโอ auto อะไรอย่างนี้ได้ครบนะครับ หรือจะเป็นแอปอื่นๆนะครับ ที่ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line นะครับ Messenger Instagram นะครับ สามารถใช้งานนะครับ บนตัวเครื่องนะครับ Redmi Note 4 นี้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัว MIUI 8 นะครับ ในตัว Redmi Note 4 นะครับ หรือว่าในมือถือของ Xiaomi หลาย ๆ รุ่นเนี่ย สามารถใช้งานนะครับ การโคลนแอปได้นะครับ สังเกตไหมครับว่ามี Facebook 2 อันนะครับ นี่เรากด Facebook อันนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถล็อกอินอีกอันนึงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็หาคำว่า Duo App เนี่ยฮะเราก็เลือกเปิด เมื่อกี้เราเปิดไว้2อันนะฮะ ก็จะมี Line กับ Facebook เนี่ย มันก็จะมี Line กับ Facebook 2 อัน เห็นไหมเอ่ย ถ้าเป็นไอคอนที่โคลนมาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็มันจะแยกการทำงานกันเลยนะครับ อันนี้ 1 ID อันนี้ก็อีก 1 ID นะครับ เท่ากับว่าเราสามารถ on นะครับ Facebook ได้2 Account Line ได้2 Account ในเครื่องเดียวเลยนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นฟีเจอร์ดีๆของ Xiaomi เลยนะครับผม ต่อมานะครับ จะมา test นะครับ ฟังก์ชันการเล่นเกมกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดไฟในการถ่ายเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ใช้ตัว การ์ดจอ Mali T880 นะครับ 4 core นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 700 นะครับเมกะเฮิรตซ์นะครับ เรามาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับการเล่นเกม ปื๊ด ดูการบังคับ นี่ ปึ้งเรียบร้อยครับ มันเล่นได้สบายๆแล้วครับ CPU ตัวนี้แล้วก็การ์ดจอตัวนี้นะฮะ ดูภาพสวยมากๆ โอ้โดนเบียด เบียดไป อ่ะลองดูเรื่องการบังคับทิศทางกันบ้างนะครับปื๊ดนี่การดิฟต่างๆ นะฮะ ปื๊ดโอ้โห ลื่นมาก เนี่ย แรม3 ROM 64นะฮะ เล่นได้สบายๆไม่มีกระตุก เกมต่อมานะครับก็เป็นเกม Mortal Kombat นะครับผม นี้เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะเราเปิด แอปอะไรไว้อยู่บ้างนะครับนี่ Asphalt นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูเรื่อยๆอ๋อยิง โอ้ ตายไหมมา ตายให้หมดฆ่าให้หมด ดูครับความลื่นไหลของตัวเครื่องนะฮะอ๋อนี่ multitouch 10 จุดนะครับ CPU 10 core นะฮะ การ์ดจอใช้ตัว Mali นะครับ T880 4 core นะฮะ ภาพสวย เนี่ยลื่นลื่นสบายครับฟืด นะครับใครที่ จะซื้อไปเล่นเกมก็แนะนำอย่างยิ่งนะครับตัวนี้ ได้ แรม3 ROM เยอะนะ64 จิกอ้อยิ่ง อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องมาครับ อ๋อ ตุ้มตุ้มตุ้ม ขาขาดไป เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะ test ไปเรื่อยๆโดยที่ ไม่กดปิดเลยนะครับต่อมาก็เป็นหนึ่งเกมนะครับเรา test โดยที่ไม่ปิดเกมที่เราเปิดเอาไว้2เกมผ่านมานะครับ Asphalt นะครับ Mortal Kombat 5อ่ะต่อมาอีกหนึ่งเกมนะครับดูว่า จะเล่นได้ลื่นไหลไหมนะครับ
Shields are not responding.
สบายสบายครับ
Impulses until they need to be fused.
ดูนะ
I need to calibrate offensive
นี่ก็ตะลุยด่านฟันไปเรื่อยนะครับนี่
Be aware, storing potential energy for high force Kinetic flows will elicit a swollen sound.
ชอชอชอ ดูฮะ โอ้โห นี่ใครที่ชื่นชอบนะครับเกม ตะลุยด่านกราฟิกสวยๆฮะมันๆตัวนี้เราแนะนำ แอดมินก็ชอบครับเกมนี้เล่นแล้วเพลินดี
Your reactor core is online.
อ๋อ
Bioenergy has been redirected to the system. You should be seeing your ability monitors
นี่ตายหมดฮะโอ้โหได้ท่าแล้วได้ท่า
There is a refractory period for your reactor, so don't
ฟอฟอ
Don't let yourself up.
ฟึบ
One alpha variant closing in.
แดดิ้นโอ้มาโอ้โหเจอบอสมาข้างหลัง อัดหลังเหรอ เอามาเอามามา ลาเรียบร้อยไปเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปเราดูเกมอื่นต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าเกมชื่ออะไรแล้วนะครับ นี่1นะครับ Assault Mortal Kombat นะครับนี่แล้วเกมที่3ผ่านไปอันนี้เป็นเกมที่4นะครับ God of Rome ลุยโอ้โห ไม่ต้องขยับ น็อกครับทีเดียวจบ <laughs> เนี่ยฮะเล่นได้เล่นไหลไม่กระตุกเลยนะฮะเกมนี้ นี่เร็วเร็วมากครับยังไม่ทันตั้งตัวชนะแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูอีกคนนึงฮะ ปื๊ด อันนี้น่าจะ โหดร้ายกับเรานะฮะ ดูหุ่นลำบึก โอ้โหดูฮะดูภาพให้ดูภาพนะฮะภาพสวยมากครับ นี่ โอ้โห นี่ ตัวใหญ่อุ้ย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 กัน อีกทีเดียวอีกชุดเดียว ไม่ตายครับโอ้โห นานนาน มันอึดครับมันอึดว้า ขอจบด้วยท่าไม่ตาย อุ้ยโอ้ย อ้าว ชนะแล้วครับ เนี่ยครับเล่นได้ลื่นไหลมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปเลยนะครับอันนี้มาดูอีกหนึ่งเกมเลยนะครับผม เรายังไม่ได้ปิดเกมที่เราเปิดค้างเอาไว้นะฮะดูว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรา ตั้งใจเล่นหน่อยนะครับ ปุ๊บโอ้โหดู ฟืด นะฮะเล่นได้ลื่นไหลมากๆครับเกมนี้ ครับอันนี้ก็เป็นเกมโปเกมอนโกนะครับ นี่ก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เปิดเพื่อ test ให้ดูเรื่องของ GPS ด้วยนะครับผมว่ามันค่อนข้างนิ่งมากนะครับอันนี้เราอยู่ในบ้านนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ นิ่งดีครับ รวมถึงนะครับแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์นะครับ มั่นใจได้ครับว่าเรา เล่นได้อย่าง อึดแน่นอนนะบางทีเดินทั้งวันแบตยังไม่หมดเลยนะครับตัวนี้เดินจับโปเกมอนโกสบายๆเนี่ยสังเกตเห็นไหมว่าอันนี้แบตอยู่ที่ 73% อันนี้เรารีวิวมาประมาณเกือบๆชั่วโมงนะฮะตอนแรกแบตอยู่ที่ 90% นี่ ลดลงมาเท่านี้เองนะครับถือว่าลดลงมาค่อนข้างน้อยนะฮะ แบตเยอะมากๆสำหรับตัวนี้